สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ อู้ ลมมาแรงมากเลย เอฟ ซี ดูนี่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  แต่เป็นลมเย็นนะวันเนี้ย โอ้ลมมาแรงครับ เอฟ ซี แต่ว่าตอนนี้เป็นลมเย็นนะครับไม่ใช่ลมร้อนเหมือนสอง สองสามวันที่แล้วนะครับผมตอนนี้เป็นลมเย็นๆน้องเมย์ก็ออกมานั่งเล่นข้างหน้านี่ ตาอากาศเย็นไหมเมย์ ผมว่าไม่มีฝนหรอกถ้าฝนมาเนาะลมไม่มาหรอกวันนี้ เหรออู้ อู้ ลมแรงมากเลยครับ เอฟ ซี ดูดู เอฟ ซี ลมมาแรงมากเลย ลมแรงมาก เดี๋ยวจะพาเลาะนะ เอฟ ซี โอ้ พายุเข้า เป็นลมลมพายุ เนี่ยฮะ ถ้ามองตอนเย็นๆนะไม่เห็นนะ เอฟ ซี ต้องมองตอนกลางวันจะเห็น ลมแรงมาก พา เอฟ ซี มาดูไม้นะครับ เป็นไม้ที่ นาคนเก่าเขาทิ้งไว้ให้ ให้นะครับเดี๋ยวจะเลือกดูอันไหนที่สวยๆเดี๋ยวจะไปทำเป็น โต๊ะนะฮะเป็นโต๊ะเอ้ยหนักเอ้ยมันหนักไหม แผ่นนี้ดีกว่า อึ๊บโอ้ หนักอยู่นะ ชิตะออกมา ชิต้าออกไป จะช่วยแบกเหรอ อึ๊บ นั่น ไม่ใช่ให้เหยียบ ออกมา เอ้าดมก้นกันอีก ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน เออ อึ๊บเดี๋ยวจะไปทำเป็นโต๊ะอ้อย ชีต้าออกไป ไปข้างหน้าเอาไปทำเป็นโต๊ะนะฮะ นี่ได้ละ ไม้แล้ว เดี๋ยวจะขนไปข้างหน้านะครับ เอฟ ซี จะขนไปได้ไหม โอเค อ่าไปได้ไปได้ไปได้ โอเค let's go งานเข้าแล้ว เอฟ ซี ดูฮะยางแบนเลยครับ ไม่ได้ โอ้โห ให้เราก็นึกว่าจะได้เนี่ยฮะแบนละ แบน ฮะ กินไหม ชีต้ากินแล้วเมื่อกี้ ชีต้านี้มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะผ่าน จะ อะไรนะ รอดหรือไม่รอดคำว่ารอดนี่หมายถึงว่าจะตกหรือไม่ตกนะครับวันนี้ พระอาทิตย์ ตอนเย็นกำลังตกนี่สวยมากเลย เอฟ ซี ดูสิ สีแดงดูดิ โอ้ พระอาทิตย์ตกดินนะฮะ สวยงามครับมองจากตรงนี้สวยนะฮะ เสียดายกล้องจับภาพไม่ได้ แดงแล้วก็ลูกใหญ่ด้วย ลมกำลังมา เอฟ ซี ลมกำลังมาแล้วครับ มารอลุ้นกันว่าหกโมงครึ่งวันนี้จะมาเหมือนเดิมไหมนะครับ จะมาเหมือนเดิมไหมตอนนี้เวลาหกโมงสามสิบนาทีนะครับตอนแรกเราก็มาลุ้นกันว่า เย็นวันนี้เนี่ยหกโมงครึ่งซึ่งทุกวันผ่านมาแล้ว สองสาม วันเนี่ยจะมีฝนมีลมแต่ปรากฏว่า ลมก็ไม่มาครับ เอฟ ซี ลมไม่มาคือมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วในช่วงห้าโมงครึ่ง ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้คือเงียบละ ไม่มี อาจจะเป็นด้วยความที่ว่า ความกดอากาศ ของ ความร้อนๆเนี่ยในตอนกลางวันเนี่ยมันหายไปแล้วตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเย็นแล้วเมื่อตอนกลางวันนี่ร้อนมาก ร้อนจริงๆ เอฟ ซี แต่ตอนนี้คือเย็นแล้วนะครับ วันนี้ก็ผ่านไปได้อีกหนึ่งวันไม่มีลมกระโชก ขอให้เป็นฝนมาครับ เอฟ ซี ขอให้เป็นฝนถ้าฝนเนี่ยผมไม่กลัวหรอกแต่ผมกลัวคือลมแรงๆนะผมกลัวเย็นนี้ พี่ดีทำ ผัดผักหวาน ใส่ไข่ให้ให้ทานนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆก็เห็นแล้วล่ะ เอฟ ซี กับข้าวเย็นวันนี้นะครับ ก็มีผัดผักหวานใส่ไข่ แล้วก็มีไข่ต้ม มีกล้วยนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ที่กิน แล้วเหมือนว่าจะมี เอ่อ ฟักทอง ฟักทอง ของเป็นของหวานนะฮะ เป็นของหวาน มีแกงนี่ อันนี้แกงนี่ น่ากินมาก เอฟ ซี แกงฟักทองใส่ไก่นะครับ ใส่ไก่หรือใส่หมูนี่แหละ เดี๋ยวเราเข้ามากินข้าวกันนะครับ แต่น้องเมย์คงไม่ได้ทานด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเมย์ เอ่อ กินไปแล้ว ส่วนกับข้าวพวกนี้ก็ จะไว้กินตอนเช้านะครับผม ถ้า ถ้าทานได้ ก็เดี๋ยวตักข้าวก่อน อุ๊ย ร้อน เนี่ย ชิม ผัดไข่ใส่ผักหวานของ เอ่อ แม่ออฟนะครับผม ผักหวานอยากจะบอกว่า นิ่มมาก อร่อยมาก เอฟ ซี อืม อื้อหือ ผักหวาน ยอดอ่อนๆนี่สุดยอดมาก เอฟ ซี อื้อหือ อร่อย อื้อหือ